มา มันเกิดซาเบียด้วยเนี่ย
ใช่เหรอ
ซาเบียเกิดไปก่อนแล้ว
เขาจะไปก่อนแล้ว
ทะเบียนเกิด11
ตบมือเร็ว
ตบมือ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 โอ้โห
ดังๆเลยนะ หนึ่งสองสาม
ๆตบมือตบมือเร็ว เอาตบมือ
ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือก่อนเร็ว
Happy birthday, happy birthday to you ซาเบียร้อง Happy birthday
ยังไม่ได้เป่าเลยเดี๋ยวก่อน
อ้าวอธิษฐาน
ตบมืออธิษฐานด้วย
เป่าเทียนด้วยอธิษฐานด้วยเป่าพร้อมกันกับพี่เต้ เร็ว
อ้าว เป่า
เป่า
อันหนึ่งสอง